สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ พบกันอีกแล้วกับเรื่องราวของสมุนไพรดีๆ สมุนไพรพื้นบ้าน สมุนไพรในตำรับยาต่างๆนะคะ วันนี้ที่เราจะขอเอามานำเสนอก็คือ ต้นมะกาค่ะ มะกาถือเป็นพืชเก่าแก่อีกต้นหนึ่งที่ใช้เข้าตำรับยาสมุนไพรมาแต่โบราณ มีคำอยู่คำหนึ่งที่พูดถึงการรักษาโรคของคนในสมัยโบราณว่า รักษาไข้อย่าเสียดายขี้นะคะ นั่นก็หมายถึงว่าก่อนที่จะแต่งยาตำรับเพื่อรักษาโรคต่างๆนะหมอสมุนไพรครูบาอาจารย์ท่านมักจะ ใช้ยาถ่ายหรือยาระบายเพื่อล้างลำไส้หรือล้างพิษที่ตกค้างจากลำไส้นะคะ จากการที่ร่างกายยังขับถ่าย สารพิษสารอาหารตกค้างออกมาไม่หมดเนี่ยนะคะกากใยอาหารต่างๆ แล้วทำให้เกิดพิษเกิดโรคภัย แล้วก็ขัดขวางการดูดซึมของตัวยาหรือสารที่มีประโยชน์ต่างๆ คนโบราณท่านก็ฉลาดมากนะคะ ท่านก็จะต้องมีการ ล้างลำไส้หรือจะเรียกว่าดีท็อกเหมือนในสมัยปัจจุบัน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในรูปของยากินหรือยาสวนนะคะ โดยเฉพาะในตำรับยาต่างๆนะคะ ก็ แทบว่าจะต้องใส่สมุนไพรที่มีสรรพคุณในการระบายแทบจะในทุกสูตร จนมีคำโบราณคำหนึ่งว่าแทรกเป็นยาดำ ยาดำก็คือยางของสมุนไพรตัวหนึ่งก็คือว่านหางจระเข้แต่เป็นสายพันธุ์จาก ต่างประเทศนะคะ สายพันธุ์ไทยนั้นยางจะน้อยไม่นิยมเอามาสกัดเป็นยาดำนะคะ แทรกเป็นยาดำในความหมายก็คือเข้าไปในทุกที่ทุกตำรับนะคะ จะสังเกตว่าทุกตำรับจะมียาดำเพื่ออะไรเพื่อให้มีสรรพคุณในการขับถ่ายของเสีย ต่างๆที่สะสมอยู่ในร่างกายอันอาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคภัย หรือจะเป็นตัวขัดขวางที่ทำให้สมุนไพรต่างๆ ไม่สามารถรักษาได้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาไข้หรือรักษาโรคของหมอยาพื้นบ้านสมัยโบราณจะขาดเสียไม่ได้เลยก็คือยาถ่ายหรือยาระบายต่างๆ ใบมะกาก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรที่นิยมใช้เข้าตำรับนะคะ ถ้าในกรณีของที่เราอยากจะรู้ว่าเป็นพระหรือเป็นโยมเป็นคนตั้งตำรับก็ให้ดูว่าถ้ามี ฝักคูณหรือเนื้อในฝักคูณอันนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพระนะคะ ท่านจะใช้ตั้งตำรับ ยารักษาโรคถ้าสูตรที่มีคูณทั้งหลายมักจะมาจากพระนะคะ ถ้ามาจากบุคคลธรรมดาที่นิยมมากที่สุดตัวหนึ่งก็คือใบมะกานะคะ ใบมะกามีสรรพคุณในการถ่าย ช่วยเป็นยาระบายอย่างอ่อนๆนะคะ แต่ว่าจริงๆตัวเขาอะถ้าต้มกินสดๆจะทำให้เกิดอาการไซ้ท้อง อาการไซ้ท้องคือการปวดมวนเหมือนลำไส้มันบีบ ตัวเพื่อให้เกิดการขับถ่ายออกมา ซึ่งบางทีก็จะทำให้เกิดความทุกข์ทรมานและไม่สบายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นสมุนไพรส่วนใหญ่ที่เป็นยาถ่ายหรือยาระบายมักจะ มีอาการข้างเคียงคืออาการไซท้องอยู่เสมอ วิธีแก้ไขหรือป้องกันอาการไซท้องก็ทำได้ 2-3 อย่างนะคะ เช่นนำสมุนไพรตัวนั้นไปปิ้งไปย่างไปคั่วเพื่อลดพิษที่ทำให้เกิดการไซท้อง หรือต้มร่วมกับพืชเช่นขิงตะไคร้ก็จะบรรเทาอาการไซท้องได้ ใบมะกาถ้าจะป้องกันไม่ให้เกิดอาการไซท้องนิยมนำไปปิ้งก่อนนะคะแล้วก็การปิ้งก็ยังจะทำให้เกิดกลิ่นที่หอมด้วย ใบมะกาใช้เข้าตำรับยาต่างๆมากมายนะคะ เพื่อที่จะระบายเอาพิษของเสีย บางคนเกิดโรคภัยเพียงเพราะว่ามีของเสียตกค้างอยู่ในร่างกาย แล้วก็ถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆ ในทุกวันนี้ของเสีย จะสะสมมากขึ้นทั้งจากภายนอกและภายใน ภายในก็เช่นว่าคนที่มีอารมณ์โกรธอารมณ์เสียใจน้อยใจบ่อยๆ ร่างกายก็จะเกิดของเสียสะสม หลั่งสารที่ไม่ดีออกมานะคะ ภายนอกก็อย่างที่เราทราบการดินฟ้าอากาศทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยตอนนี้มันก็เต็มไปด้วยมลพิษ แล้วก็การกินอาหารของเราทุกวันนี้ก็เป็นอาหารที่ได้วัฒนธรรมมาจากตะวันตก ซึ่งเป็นอาหารที่ขอเรียกโดยส่วนตัวว่าอาหารขยะ คือประโยชน์น้อยโทษเยอะ เน้นความอร่อยถูกปากเป็นหลักนะคะ ไม่เหมือนคนโบราณที่เขาจะกินครบทุกรสอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง แต่มั่นใจได้ว่ามีสารที่มีประโยชน์กับร่างกายและช่วยสร้างสมดุลได้แน่นอนนะคะ มะกาเป็นพืชตัวหนึ่งที่อยากให้จดจำกันเอาไว้ แล้วก็ให้เขายังคงอยู่ใน ชีวิตวิถีชีวิตของคนไทยเหมือนเช่นในอดีตที่ผ่านมา มะกาสมุนไพรสำหรับเป็นยาถ่ายและยาระบายในกลุ่มผู้ป่วยที่มีของเสียตกค้างในร่างกาย วันนี้วราสมุนไพรก็จบการนำเสนอสมุนไพรที่ชื่อว่ามะกาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ